สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ในส่วนของเอ่อแนวทางนะครับสามตัวบนสองตัวล่างนะครับโดยใช้สูตรนะครับสูตร อีกสูตรหนึ่งนะครับที่เข้านะครับ นะครับที่เข้าและก็ เพิ่งหลุดนะครับผมเข้าประมาณสิบสองงวดติดต่อกันนะครับผม เดี๋ยวนะครับนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองงวดติดต่อกันนะครับผม นะ มาดูนะครับผมมาดูนะครับ งวดที่มันติดต่อกันก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกกันยานะครับปีหกสามนะครับสูตรในการคำนวณเราใช้แค่หลักหมื่นและหลักพันบวกกันนะครับผม ใช้หลักหมื่นหลักพันบวกกันนะ หลักหมื่นหลักพันบวกกันนะครับผมเก้าบวกเก้า สิบแปดก็คือ แปดเก้าศูนย์นะครับก็คือได้สิบแปดก็คือเอาเลขท้ายนะครับเก้าบวกเก้า เก้า เก้า สิบแปดก็คือแปดนะครับผมแล้วก็ปัดไปทีละตำแหน่งนะครับแปดเก้าศูนย์นะครับเอาแค่นี้นะครับแปดเก้าศูนย์นะครับแล้วก็แถวข้างบนนี้ แถวบนเนี่ยนะครับผมแปดบวกห้า เก้าบวกห้า ศูนย์บวกห้านะครับนะบวกคงที่เลยนะครับผมบวกคงที่เลยนะครับผม นะโอเคเดี๋ยวผมย้ำสูตรนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือหมื่นพันนะครับผมหมื่นพันนะแล้วก็ สมมุตินะครับเริ่มวันที่สิบหกกันยานะเก้า เก้า สิบแปดก็คือหมื่นหมื่นและพันบวกกันนะครับผมเก้า เก้า สิบแปด แปด เก้า ศูนย์นะครับก็สามตัวนี้แปด เก้า ศูนย์นะแปดบวกห้าคงที่เก้าบวกห้าคงที่ศูนย์บวกห้าคงที่นะครับแบบนี้นะครับก็จะเป็นแปด เก้า ศูนย์นะครับบวกห้าก็จะเป็นสามนะครับสิบสามนั่นแหละ นะ แปด ห้า สิบสามก็ได้เลขสามนะฮะเก้า ห้า สิบสี่ได้เลขสี่นะครับศูนย์ ห้าก็ได้ห้าก็จะเป็นแปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้านะครับผมนะมาเริ่มกันเลยเนาะนะครับผมสิบหกกันยานะครับผม นะครับเก้า เก้า สิบแปดนะครับแปด เก้า ศูนย์นี่แหละแล้วก็สาม สี่ ห้านะครับออกศูนย์ แปด สามนะครับผมออกศูนย์ แปด สาม นะก็เข้าที่ ศูนย์ แปด สามนะครับผมสิบหกกันยานะครับผม สามตัวเลยนะครับผมแล้วก็วันที่หนึ่งตุลานะครับสี่ สี่เป็นแปดก็คือแปด เก้า ศูนย์นี่แหละนะ สี่ สี่ สิบอ่าเป็นแปดนะครับก็นับไปเลยแปด เก้า สิบก็คือแปด เก้า ศูนย์แล้วก็บวกห้าคงที่ก็จะเป็นสาม สาม สี่ ห้า นะครับผมเนี่ย ก็ออกหนึ่งตุลาก็จะเป็นแปดเก้าสามนะครับผม แปดเก้าสามก็จะเป็นแปดเก้าสามนะครับ นะงวดนี้ก็สามตัวตรงอีกและก็สองตัวล่างก็จะเป็นห้าเก้านี่ห้าเก้านะครับผม นะหนึ่ง ตุลาผ่านไปนะครับผมหนึ่งตุลาผ่านไปแล้วก็มาดูวันที่สิบหกตุลานะครับ นะครับสาม เจ็ดเป็นสิบก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่แหละแล้วก็บวกห้าของที่นะ ศูนย์บวกห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ย นะครับแถวบนเนี่ยบวกห้าคงที่เลยนะครับก็จะเป็นห้า หก เจ็ด นะครับสิบหกตุลาออกศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่งเนี่ยสามตัวตรงนะครับผม และก็วันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับแปด หก เป็นสิบสี่นะสิบสี่ สิบห้า สิบหกก็จะได้สี่ ห้า หกบวกห้าคงที่สี่บวกห้านะครับก็เป็นเก้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดก็จะเป็นสี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออกสี่ศูนย์สี่แล้วก็สี่ศูนย์นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนี่ย มาดูวันที่สิบหกพฤศจิกายน ก็จะได้นะครับศูนย์ หกนะครับก็จะได้หก เจ็ด แปดนะครับ หก เจ็ด แปด หกบวกห้าก็สิบเอ็ดนะครับเจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับแปดบวกห้า สิบสามนะก็จะเป็นหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับออกหก หก หนึ่งนะครับผมเข้าที่หก หนึ่งบนนะครับผมในส่วนของสิบหกพฤศจิกายนนะ และก็วันที่หนึ่ง ธันวานะครับเจ็ด สองเป็นเก้านะครับก็นับไปเลย อย่างละหนึ่งตำแหน่งนะครับหนึ่งแต้มนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดก็จะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับเก้าบวกห้าก็สิบสี่ ศูนย์บวกห้า ห้านะครับหนึ่งบวกห้าเป็นหกก็จะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หกนะครับผมออกเก้า เก้า สี่บนนะก็เข้าที่เก้า สี่นะครับผมเข้าที่เก้า สี่แล้วก็วันที่สิบหกธันวาศูนย์ ศูนย์เป็นศูนย์นะครับก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับศูนย์บวกห้าก็เป็นห้า หนึ่งบวกห้าก็เป็นหก หนึ่งบวกสองก็เป็นเจ็ดก็ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ดนะครับออก เจ็ด ศูนย์นะครับ บนอ่าล่างออกเจ็ด ศูนย์นะครับเข้าที่เจ็ด ศูนย์นะครับผม แล้วก็วันที่สามสิบธันวาหกสามนะครับศูนย์ หนึ่งก็เป็นหนึ่ง สอง สามนะบวกกันได้หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่งบวกห้าเป็นหก เอ่อสองบวกห้าเป็นเจ็ด สามบวกห้าเป็นแปดก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปดแล้วก็ออก สามสิบธันวาหก สอง แปด หก สอง แปดนะครับเข้าสามตัวตรงนะครับผมและก็วันที่สิบเจ็ดมกรานะครับผม สิบเจ็ดมกรา นะครับสามนะ หมื่นพันนะศูนย์ สามก็เป็นสามนะครับสาม สี่ ห้านะครับสามบวกห้าเป็นแปด สี่บวกห้าเป็นเก้า ห้าบวกห้าเป็นสิบก็คือสาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับออกสาม เก้า ห้านะครับสาม เก้า ห้าตรงเลยนะครับ สาม เก้า ห้านะครับก็เข้าที่สาม เก้า ห้าตรง และก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับแปด สี่ สิบสองนะครับก็ได้สอง สาม สี่นะ สอง สาม สี่ก็สองบวกห้าเป็นเจ็ด สามบวกห้าเป็นแปด สี่บวกห้าเป็นเก้า สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับออกเก้า เจ็ดนะครับเก้า เจ็ดล่างเข้าที่เก้า เจ็ดล่าง และก็วันที่สิบหก กุมภาพันธ์หกสี่นะครับหนึ่ง สองเป็นสามนะครับก็จะได้สาม สี่ ห้านะครับก็นับมาเลย บวกกันแล้วก็ได้สามก็เป็นสาม สี่ ห้านะครับสามบวกห้าคงที่เป็นแปด สี่บวกห้าเป็นเก้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับ ก็ข้างบนออกศูนย์ สามนะครับเข้าที่ศูนย์ สามนะครับและล่างออกสาม เก้านะครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมและก็วันที่หนึ่งมีนาครับผมหนึ่งมีนานะ สอง สี่เป็นหกนะครับหก เจ็ด แปดนะครับผมแล้วก็ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสอง แปดบวกห้า สิบสามก็จะเป็นหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับ นะครับบนออกห้า สาม แปดนะครับเข้าที่สาม แปดนะครับผมเข้าที่สาม แปดแล้วก็ล่างเข้าที่เจ็ด สามนะครับผมเข้าที่เจ็ด สามนะครับและก็มาดูในวันที่ สิบหกมีนานะครับผมสิบหกมีนานะครับงวดนี้ อ่างวดที่ผ่านมานะครับสาม ห้าเป็นแปดก็จะเป็นแปด เก้า ศูนย์นะครับสาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์นะสาม ห้าเป็นแปดและเก้า ศูนย์นะครับผมแปดบวกห้า สิบสามนะครับเก้าบวกห้า สิบสี่ ศูนย์บวกห้าเป็นห้านะครับผมก็แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้านะครับ งวดนี้หลุดเลยนะครับผมงวดนี้หลุดนะครับผมหลุดนะครับ หลุดแล้วนะครับจากทั้งหมดนะครับ ถูกติดต่อกันนะครับสิบสองงวดนะครับผม งวดนี้หลุดนะครับงวดวันที่สิบหกนะครับฉะนั้นเรามาตามต่อนะครับตามต่อนะ ตามต่อดีกว่าเนาะเผื่อ เอ่อ มันมานะผมคิดว่า ไม่รู้จะมาหรือเปล่าผมก็ นะเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมเป็นแนวทางแล้วกันนะครับก็ใช้หลักหมื่นและก็ หลักพันบวกกันนะ หมื่นและพันหมื่นตัวไหนดีอ่ะหมื่นมันเป็นอะไรอ่ะ สักครู่นะครับผม หมื่นก็คือ แปดนะครับผม หมื่นแปดนะครับผม พันก็คือศูนย์ ใช่ไหม เฮ้ยหมื่นก็คือเก้าเนี่ย หมื่นเป็นเลขเก้านะครับผม นะ หมื่นเป็นเลขเก้านะครับพันก็คือศูนย์นะครับก็จะได้ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับเก้าบวกห้าคงที่นะก็เป็นสิบสี่ ศูนย์บวกห้าคงที่ก็เป็นห้านะครับหนึ่งบวกห้าก็เป็นหกเนี่ย นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับก็ใช้หลักหมื่นและหลักพันนะเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกนะครับเป็นแค่แนวทางนะว่า จะหลุดหรือว่าจะเข้าต่อนะครับผมนะเนี่ยจะได้เป็นตัวนี้นะครับผมเนี่ยจะได้เป็นตัวนี้ นี่ นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกนะครับผม นะ สี่มาได้ยังไงนะครับได้มาจากเก้าบวกห้านะครับผมห้ามาได้ยังไงได้มาจากศูนย์บวกห้านะครับผมเป็นห้า อ่าหกมาได้ยังไง หนึ่งบวกห้าเป็นหกเนี่ยแถวนี้บวกห้าคงที่เลยนะครับก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกแล้วแถวข้างบนมาได้ยังไงก็เป็นแค่ ใช้หลักหมื่นและหลักพันบวกกันนะครับงวดนี้ก็จะเป็นเก้าและศูนย์นะครับหลักหมื่นและหลักพันก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งแค่นี้ก็ได้ตัวนี้นะครับผมนี่คือ นะ เลขกลุ่มนี้หกตัวนี่แหละสามตัวบนสองตัวล่างนะครับเป็นแนวทางนะผมไม่ทราบไม่แน่ใจหรือ จะมาหรือไม่มาผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้คือแล้วแต่ดวงนะครับจับเอาเองนะแต่ผมวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับผมก็คือ สี่ดับบนและล่างทุกหลักนะครับผม นะดับบนดับล่างนะครับสี่ดับบนดับล่างไม่มานะครับผม นะ อืม ดับบนดับล่างนะครับผมอันนี้ผมวิเคราะห์ให้เลยแล้วกันคลิปนี้น่าจะยาวหน่อย นะครับคลิปนี้น่าจะยาวหน่อย ผมคิดว่า ทำไมมันมีแต่ศูนย์และเก้านะครับอ่าเดี๋ยวผมสรุปอีกทีนะ นะครับ นะครับถ้ามาดูกลุ่มนี้ก็จะมีนี่ เก้าสิบหรือเปล่านะครับอันนี้ Daily New นะครับ เก้าสิบนะ ศูนย์หนึ่งเนี่ย นะครับผม ห้าศูนย์หนึ่งหรือเปล่า เนี่ยห้าศูนย์หนึ่งหรือเปล่าเก้าศูนย์ห้า เนี่ย ประมาณเนี้ยเนี่ยมีสี่ตัวเนี่ยที่คิดว่าเด่นๆนะ นะครับลองเอา ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งห้าเนี่ย นะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอันนี้สูตรนี้ก็คือแล้วแต่ดวงนะครับผมไม่สามารถ จับออกมาวิเคราะห์หรือว่าแนะนำได้แต่แนะนำเบื้องต้นคือสี่ไม่มาแน่นอนนะครับผมอันนี้ เป็นเป็นสูตรนะครับเป็นสูตรที่บอกว่าสี่ไม่มานะครับผม สูตรที่บอกว่าสี่ไม่มา ก็คือ สูตรนี้ สูตรนี้ครับเนี่ยดับบนทุกหลักนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ที่ที่ผมบอกว่าตัดออกนะครับผม ตัดออก ก็คือตัดเลขสี่ออกนะครับ เนี่ยมันดับบนทุกหลักครับเนี่ย ตัดออกแล้วก็ล่างนะครับนี่ ล่างสี่ก็ดับนะครับสี่ก็ดับนะครับ ตัดเลขสี่ออก อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ